แมงดานา หรือแมลงดานา เป็นแมลงที่คนไทยรู้จักและบริโภคมาตั้งแต่อดีตแล้ว และปัจจุบันถือเป็นแมลงที่มีปริมาณความต้องการเป็นอย่างมากในอันดับต้นๆ ของบรรดาแมลงกินได้ทั้งหมด ส่งผลให้มีราคาดีตลอดปี แมงดานา ถือเป็นอาหารที่นิยมนำมาประกอบอาหารชนิดหนึ่ง เนื่องจากให้กลิ่นเฉพาะตัวที่หอม เมื่อนำมาใส่อาหารจะช่วยเพิ่มหรือปรับปรุงกลิ่นของอาหารให้น่ารับประทานมากขึ้น อาหารที่นิยมใช้แมงดาเป็นส่วนประกอบได้แก่ น้ำพริกแมงดา ซุปหน่อไม้ ลักษณะกระชังในการเลี้ยงแมงดา ขนาดความกว้างและยาวของกระชัง ผู้เลี้ยงสามารถกำหนดตามความต้องการ และความสูงของกระชัง ควรสูงประมาณหนึ่งเซนติเมตรขึ้นไป วิธีเลี้ยงแมงดานา การปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ใช้เลี้ยงควรมีอายุหนึ่งปีขึ้นไป โดยสังเกตได้จากสีของปีกที่มีลักษณะสีน้ำตาล ปนด้วยแถบสีดำเข้ม อัตราการปล่อยตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียสองตัว โดยตัวผู้หนึ่งตัวควรให้มีพื้นที่ประมาณสองตารางเมตร เพราะตัวเมียหนึ่งตัวจะออกไข่และฟักตัวได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง ดังนั้นหากบ่อมีขนาด สองคูณห้า เท่ากับหนึ่งตารางเมตร จะใช้ตัวเมีย สี่ถึงห้า ตัว ตัวผู้ประมาณ สองถึงสาม ตัว การปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จะเริ่มปล่อยหลังนำน้ำเข้าบ่อประมาณ สองถึงสาม วัน เพื่อปรับคุณภาพน้ำก่อน โดยเฉพาะบ่อที่สร้างใหม่จะต้องขังน้ำ สิบสี่ วันถึงหนึ่งเดือน ก่อนจะปล่อยน้ำทิ้ง การใส่น้ำเข้าบ่อ ปริมาณความสูงของน้ำที่ใช้เลี้ยงแมงดา จำเป็นต้องให้มีระดับน้ำความสูงที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่แมงดาเลือกวางไข่ ที่ความสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร โดยไม่ควรให้น้ำต่ำหรือสูงกว่านี้ วัสดุวางไข่ โดยธรรมชาติการวางไข่ของแมงดาจะวางไข่บนลำต้นของพืชหรือกิ่งไม้เหนือน้ำ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องวางวัสดุสำหรับการวางไข่ เช่น ไม้ไผ่ กิ่งไม้ แต่หากให้ดีควรเลือกพืชน้ำในกระถาง เช่น ข้าว กก ไหล แล้วนำมาวางในบ่อจะดีที่สุด การให้อาหารแมงดานา อาหารที่ให้จะเป็นลูกปลาขนาดเล็ก กุ้ง ลูกอ๊อด ลูกน้ำ เป็นต้น